บะหมี่เหลือง สวัสดีค่ะ Jayda story นะคะวันนี้เจด้าจะพาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวยายเปลวค่ะคิวยาวมากเวอร์แล้วก็ร้านอยู่ลึกลับมากมายนะคะเดี๋ยวเจด้าจะพาขับรถไปเพื่อนๆดูแผนที่กันดีๆนะคะหาไม่เจอก็กดคำว่าก๋วยเตี๋ยวยายเปลวนครปฐมนะคะไปพร้อมกับเจด้าแล้วก็คุณทิวาค่ะ Jayda story เจด้ารู้โลกรู้อย่าลืมกด subscribe นะคะ จดนะคะ ในคิวที่แปด แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปตรงนี้ นะ
อืม
โอเคนี่นะจ๊ะ อาจารย์อาจารย์เอาขนมจีนกลับบ้านด้วยเนาะ
อืม
อาจารย์ แกงปลากาย ที่เราเคยสั่งกลับบ้าน
อืม
วันนี้สั่งกลับไปกินตอนเย็นนะเอาไหม แล้วก็มีแกงปลาดุกที่อาจารย์ชอบ นี่แกงแกงป่าปลาดุกนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านไปด้วย อันนี้แกงอะไร อันนี้ตีนไก่อาจารย์เอาเอาเอาสามอย่างเลยเนาะ อย่างละถุงนะ แล้วก็มีปลาเห็ด ปลาเห็ดก็คือทอดมันนะเพื่อนๆไม่ปลาเห็ดขนมจีนเอาไซส์ไหน
ไซส์กลางมีมีสองไซส์
เอาตะกร้า
ตะกร้า
เอาตะกร้าเล็กหรือตะกร้าใหญ่
ดูแล้วสมควรที่จะเป็นตะกร้าตะกร้าใหญ่ อืม
โอเค
นี่ตักให้น้องเขาก่อนเอาให้มา
อันนี้ฝั่งขนมจีน
เดี๋ยวหนูเอาอย่างละถุง
จ้ะกลับบ้านนะ
จ้ะแล้วก็ปลาเห็ดด้วยนะ
จ้า
ปลาเห็ดตักเท่าไหร่จ้ะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งสามสิบสี่สิบห้า
สามสิบก็ได้นะ
บาท
แล้วก็ขนมจีนอันใหญ่เนาะ วันก่อนซื้อไปอร่อยมาก นี่ตื่นมาทำกี่โมงเนี่ยขนมจีน <laughs> อันนี้มีน้ำยาอันนี้ป่าเนาะน้ำยาป่าอันนี้ใส่ปลาร้าไหมอ่ะ
ใช่อันนี้ป่าป่า ไม่ใช่
ไม่ใส่น้ำยาป่า
อันนี้คือแกงป่า ดั้งเดิมเลยใช่ดั้งเดิมเลย
original เลยใช่ไหมแต่กระชายหอมมากรู้เลยมีกระชาย
ดั้งเดิมเลย
ธรรมดาร้านเราขอขายจานเท่าไหร่จ๊ะ
สามสิบ
สามสิบแล้วจะตักแบบนี้ละ
นี้ห้าสิบ
อ๋อถ้าเป็นเพื่อนๆมากินที่นี่ก็สามสิบบาทนะ เลือกเอาหน่อน้ำยาอะไร
ถ้าตักอย่างนี้ห้าสิบ ตอนนี้ขาไก่แพง
อืม
ขาไก่โลละร้อยตอนเนี้ย
ใช่แพงแล้วเริ่มขึ้น
ถูกสุดอะ ขาไก่นี้กิน
วันนั้นเราไปซื้อที่ไอหมูดีอ่ะ
แพง
ครึ่งโลห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบบาทอ่า
ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำก็ร้อยฝ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
<laughs>
ราคามันขึ้นละ
เอาไว้ในตะกร้าไข่เลยจ้ะ
ลูกชิ้นไม้เท่าไหร่จ๊ะ เอาห้าไม้เนาะ ร้านนี้โต๊ะแปดเอ้ยไม่ใช่โต๊ะแปดคิว
ก็ลูกชิ้นสิบห้านะ ชิ้นสิบห้ามา
นะคะตรงนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว เรากำลังทำอยู่ เริ่มเตรียมเครื่องก๋วยเตี๋ยวจะเริ่มประมาณน่าจะเที่ยงนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำร้านเปลวนะคะ เพื่อนๆให้ยิงแผนที่มานะคะ จะง่ายที่สุด เพราะว่าเจด้าเองเนี่ยบอกทางเองก็งงเองนะคะ แต่ว่ายิงแผนที่มาแน่นอนว่าถึงแน่นอนนะคะ ที่นี่จะเริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวนะคะ ประมาณเที่ยงเที่ยงนะคะ เพื่อนๆมาถึงเขียนไว้ก่อนว่าอยากจะรับประทานอะไร ทุกอย่างจะลวกสดใหม่ขายวันต่อวันเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ
อืมนี่น็อก น็อกให้มันเด้งใช่ไหมครับ <laughs> น็อกให้กุ้งเด้งใช่ไหม
กันเย็น
<laughs> มันเย็น
ค่ะ นะน้ำมะนาวที่นี่อร่อย ต้องสั่งนะคะ น้ำมะนาวอร่อย เราสั่งน้ำมะนาว ใส่น้ำผึ้งแล้วก็โซดาให้อาจารย์ กินปลาเผ็ด <laughs> ร้อนๆเลยนะคะ อันนี้มันใหญ่มากเหมือนใบยี่หร่าเลย
ใช่เลือกถ้าจะทอดต้องใช้ใบใหญ่
ใช่ไหม
มันถึงจะสวย ถ้าใช้ใบเล็กมันหก
เพราะ ใบเล็กมันหด
ให้ให้น้องอ่านหน่อยนี่ นี่นะคะ มากินขนมจีนที่นี่ห้ามพลาดนะ อร่อย
ร้อนๆจะอร่อย
<laughs> กินอะไรอร่อยจะตาโต
กินอะไรอร่อยหมดไง
รู้หุ่นดิ คนดูรายการบอกว่าไม่เคยพูดคำว่าไม่อร่อยเลย
อ้าวมันก็ต้องมีแหละ
ร้านไม่อร่อยอ่ะเราก็เราอย่าไปลงให้เขา แต่เราไม่ด่าเขานะเพราะบางคนเขาอร่อยไง
ใช่ เออเราไม่ถูกปากอืม
ใช่ปะอืม เราก็ไม่ไม่ไม่ว่าเขาไม่ดราม่าเพราะว่าคนที่เขาชอบกินก็มีไง
ใช่ ถ้ามัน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 เป็นนานาจิตตังมันไม่ใช่ว่าจะ
เหมือนบางร้านเนี่ยเออผัดอะไรมันจะมีกลิ่นไหม้หมดเลยนะ
แต่อร่อย
ก็คนกินเต็มเลยแต่บางคนก็บอกมันขมมันเหม็นไม่อร่อยแต่คนมันชอบมี
อืม อืม ใช่ใช่ ให้มันมันเป็นนานาจิตตังเราไปบอกว่าโหเราไปกิน
ร้านไอ้ขนมจีน
มีก็มีลูกค้าเขามานั่งคอมเมนต์บอกว่าโอ้ยมานั่งเมื่อยตูดไม่เห็นจะอร่อยที่ไหนเลยแม่งก็เหมือนทั่วทั่วไปแหละก๋วยเตี๋ยว
เอา
อ้าวเห็นไหม
อืมแม่ติดตามกัน
เออนั่นแหละเราก็
วันนี้เราจะมีมื้อค่ำนะมื้อมื้อเที่ยงไม่ทันได้กินเลยมีทรายมื้อค่ำไว้แล้วนะคะ ขนมจีน เพื่อนๆใครมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะยายเปลวจะต้องซื้อกลับบ้านนะไม่นั้นจะเสียใจ
ใช่ ส่วนมากแล้วคนกรุงเทพเขาจะ ร้านนู้นร้านนู้นมันไม่มี
ใครที่ชอบขนมจีนแกงป่านะคะ รสชาติจัดจ้านสูตรเครื่องแกงหอมๆของจังหวัดนครปฐมนะคะ ร้าน เอ่อก๋วยเตี๋ยวป้าเปลวเนี่ยนะคะ ก็มีขนมจีนแกงป่าน้ำยาปลาดุกอร่อยมากนะคะ เพื่อนๆอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ทานคู่กับทอดมัน อร่อย แล้วก็มีเอ่อแกงเขียวหวานด้วยนะคะ ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาด แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ลูกชิ้นอ่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าที่นี่เขาย่างลูกชิ้นนะคะ เขาย่างลูกชิ้นเป็นพิเศษเลย เขาจะเอาน้ำซุปต้มกระดูกหมูนะคะเพื่อนๆ มาทาลูกชิ้น อันนี้ก็ไม่เคยเห็นงงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าลูกชิ้นเขาออกมาเอออร่อยดีนะ เดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆมาชิมกัน เขาก็จะเอาใบเตยนะเพื่อนๆมามัดแล้วก็ทุบๆนะ นี่แบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ชุบเอ่อน้ำซุปนะคะ กระดูกหมู แล้วก็เอามาทาค่ะ ทาลูกชิ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ ให้มันค่อยๆเหลืองนะคะ แล้วที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นี่ทำน้ำมะนาว น้ำผึ้งโซดาอร่อยมากนะคะ ใช้มะนาวในการทำน้ำเนี่ยประมาณวันละสามสี่ร้อยลูกเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ ลูกชิ้นใบเตย ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่ๆ
แห้งนะคะเพื่อนๆเอาถ่ายเป็นรูปด้วยเนาะ อ๋อ นี่เป็นเส้นเล็กแห้งของเจด้านะคะ นี่เป็นเล็กแห้ง อันนี้แบบรวมนะ นี่แบบรวม นี่เป็นบะหมี่เส้นบะหมี่เหลือง นี่บะหมี่เหลือง แห้ง โอ้ดูกุ้งดิ กุ้งตัวใหญ่ๆ หมูชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ปรุงมานะเพื่อนๆดู ปรุงมาเรียบร้อยเวลาจะกินแล้วก็ มาคนกัน ล้างผักนะ มีฮือกล้วยด้วย ฮือกล้วยด้วย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มีต้มยำของที่ว่านะคะมีต้มยำ นี่ อันนี้เป็นเส้นเล็กของเจด้านะคะ เราจะชิมนะ กินค่ะ พึ่ง พึ่งลง อันนี้ เป็นน้ำนะ เล็กน้ำ อ่ากินค่ะ